สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ จากคลิปที่แล้วเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ธรรมชาติ กิจกรรมวันนี้จะมีอะไรนั้น ไปดูกันเลย
อะไรนะ ไปแล้ว ลงกันเลย ขอบคุณครับ ไป ลง โอเค ลงเลย อึ๊บ ไป ไปเลยครับนู่น ว้า อากาศร้อนนะเนี่ยเนาะ ร้อนไหมเนี่ย เออ ร่มก็มีครับ เราก็ไม่เดินครับ เราชอบเดินตากแดด อันนี้ก็เป็น อาคารที่สองที่เรามาใช่ไหมเนี่ยอะไร โอ้ เข้าทางไหนวะ อ้าว ไปครับ โอเค ไปทางโน้นก่อน <laughs> ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
อันนี้คุณลูกค้ามากี่ท่าน
มาห้าครับ เย้ ไปเลย โอ้ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ นี่ปรีอุส โอ้ ว้าว Science Dome เนี่ย เอ๊ะ สนใจอนาโตมี่ครับ ทางนี้ค่ะ โอ้ยโอ้ยไหนลองไหม นี่ลองไหม เอา <laughs> ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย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  มันขึ้นไหมอ่ะ ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นไหมเนี่ย มันเป็น ยู เอฟ โอ ครับ มันกำลังจะขึ้น มันไม่ขึ้นวันนี้
ขึ้นมากขึ้นน้อยมันอยู่ที่น้ำหนักของเราเดียวครับผม
ครับ
อันนี้มันอาจจะหนักไปหน่อยแล้วอาจจะต้องส่งทางส่งน้องนิดนึง
อ๋อ ครับ ว้าว โอ้ ว้าว Energy for life ไหนโลกของเราน่ะล่ะ นี่ โลกของเราไหนเนี่ย ว้าว ไปดูดิ ดูดิ โอ้ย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  โอ้ยเฮไปแล้วครับ ว้าว มีเพื่อนด้วยเนี่ย ว้าว เลย อู้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ โอ้ ประสิทธิภาพของหลอดไฟครับ อันนี้คืออะไรกฟผว้าว อันนี้มันเที่ยง อ้าว พลังแสงอาทิตย์ครับ โซลาร์เซลล์ โอ
ไปทำกิจก้รรม
เลย โอ้ย นี่ขยะครับ อ้าว อ๋อ นี่มันอะไรฮะเนี่ย โอ้ นี่ปาล์มครับ อ๋อ นี่ข้าวโพดครับ นี่ซังอ้อย มันสำปะหลัง สามารถนำมาเป็นพลังงานได้ครับ ว้าว อันนี้เมืองจำลองครับ ไป ไปดูกับแม่เร็ว เร็ว กดดิ กดดิ กดเคดิ กดนี่ กดนี่ กดเพลเพลพลี นี่นี่นี่ ติ้ง
พลังงานไฟฟ้ามีกี่ประเภท
ว้าว
พลังงานไฟฟ้ามีหลากหลายรูปแบบ ไฟฟ้ามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้น
ไหนนี่ next next เออ นั่นแหละ อะไรดิ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย นี่กดตัวกลมๆมาสิลูก เออ นั่นแหละ ว้าว นี่อะไรนะ อ่ะ <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> ไปไหนนี่ <laughs> โอ้ยนี่สวยเนาะตรงนี้เนาะ อุโมงค์ว่ะ ว้าว ครับ ไป ไปแล้ว ไปดูนู่นดูนู่น มีเกมให้เล่นว่ะ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ อันนี้เรื่องความดันครับ นี่เด็กๆกำลังทดลองเรื่องความดัน ได้ไหม ได้ไหม กดปุ่มก่อน โอเค ต้องหาลูกที่เบาๆลูก เออ โอ้ยไม่ไป โอเค เล่นกับเพื่อน ลองหมุนดิ ลองหมุนดิ ไฟติดไหม ลองหมุนกัน นี่หมุนนี่ หมุนนี่ เออ ลองหมุนดิ โอเค ว้าว โอ้ ไฟไม่มาเลย ติดไหม หมุนดิ <laughs> ไฟไม่มาเว้ย โอเค เดี๋ยวนะ
เป็นวงจรไฟฟ้าค่ะให้น้องใช้อันเนี้ยค่ะต่อเริ่มจากจุดนี้จนถึงจุดข้างบนเนี้ยค่ะจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ปั่นไฟแล้วก็มันก็จะ
ครับ ครับ อ๋อ ต้องต้องไปติดยังไงครับ
ก็เริ่มจุดใด
โอเค อ่ะ ลองหมุนสิ
ต้องไปให้มันติดนู่น
อ๋อ เหรอ
เออ
อ๋อ
อ่ะหนูใช้อันนี้ต่อได้เลยนะคะใช่
อ๋อเหมือนต่อวงจร อ่ะ อ่ะเดี๋ยวก็ต่อฮะ โอเค
หนูก็ต่อกันเลย
อ่ะ เดี๋ยวมันลัดวงจรนะ โอเค อ่ะ
ต้องเริ่มต่อต่อจากอันเนี้ยค่ะคือจุดทุกจุดต้องเชื่อมกันด้วย
โอเค เชื่อมกันด้วย อ๋อ
อ่ะหนูใช้อันนี้ต่อได้
อ่ะ ลองสิ
ต่อขึ้นไปเรื่อยๆถึงเส้นนี้ก็ได้
โอเค อ่ะ โอ้อันสั้นมีไหมนะ ลองต่อสิ
มันไม่เชื่อมกันแล้วมันจะมาติด
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เอาอันสั้นใส่ลูก อันสั้นใส่ มีอีกไหมอันสั้นอ่ะ นี่มีแต่อันยาว อันนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค อ่ะ โอ้ ต่อวงจรไฟฟ้าครับ โอเค
ก็ใช้อันสั้นเอออันสั้นหมดหรือยัง
เอ๊ะอันสั้นหมดแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ
อันหนูใช้ตัวนี้ก็ได้แล้วก็ใช้อันอันยาวต่อนี้ก็ได้ค่ะหนูลองปั่น
โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ
หมุนแรงๆเลยค่ะ
อ่ะหมุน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 อ่าเออ ได้ละอ่ะหมุนหมุนหมุน <laughs> เออเอาหมุนหมุนโอ้ยไฟมาแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้ว อ่ะหมุนแรงแรงหมุนแรงแรง โอเคโอเค
เอาเนี่ย
โอเค
อันนี้คือมันไม่ได้เชื่อมจากอันเนี้ยค่ะมันเลยจะไม่ติด
อ๋อ โอเค อ่ะ หมุนเนี้นั่นแหละ เอออ่าให้เนียหมุน โอเค
เล่นให้มันครบๆก่อน
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ก็อันนี้ก็ได้
อ๋ออ๋อครับ อ่ะลองหมุนดิ อ่ะไปไปเล่นอันนู้นไปที่นี่ที่นี่นาหลาเล่นอ่ะหมุนเนี่ยหมุน
อันนี้หมุน อันนี้หมุนดิอันนี้มันเยอะใช่ไหมคะก็คือต้องอาจจะต้องใช้แรงเยอะ
อ่ะ โอเค
เอาหมุน
อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่า
มันเยอะมันต้องใช้แรง
ครับอ่า อ่ะลองหมุนลองหมุนหมุนหมุน หมุนอีกทางดิทางอีกทางหนึ่ง เออเออเฮ้ยเฮ้ยขยับแล้วเว้ยอ่า ขยับแล้วขยับแล้วเร็วเร็วเร็ว <laughs> เอาหมุนหมุนนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออนั่นแหละนี่หมุนขยับแล้วเนี่ยเห็นไหม
เอาหมุนไหม
เออ
หมุนไหม
อ่าโอเคหมุนหมุนหมุนขยับไหม ไฟมาไหม ไฟไฟมาไหมเออมาเว้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวให้เพื่อนเล่นด้วยป่ะอ๋อ โอเคตอนนี้ก็ <laughs> รถเริ่มหมุนเลย เออ เออโอเคหลังจากเล่นเสร็จแล้วก็เก็บเข้าที่เดิมครับอ่าให้เพื่อนคนอื่นมาเล่นต่อ อ่ะไป ไป อันนี้อะไรนะ
ลองเล่นได้นะคะ
ครับอ่ะเดี๋ยว
ลองทำเลยเดี๋ยวพี่เอา
อ่ะครับเดี๋ยวพี่เอาให้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถเล่นด้วยใบเรือค่ะเป็นหลักการเรือใบค่ะคุณพ่อ
อ๋อ หลักการเรือใบ
อ่า พอเราเปิดลมแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีลมใช่ไหมเราก็ต้องหันใบเรือให้ได้
ครับ อ่า
สี่สิบห้า องศากับลมนะแล้วมันก็จะแล่นไปเอง
อ๋อ อ๋ออย่างนี้
เห็นไหมมันสะท้อนกลับมาอย่างนี้
อ่ะ
ลองทำได้นะคะลองทำจากทางน้ำตาก็ได้นะ
โอเค อ่ะให้นาราเอาลำนี้อ่ะ นาราลำนี้ลูกไป อันนี้ลำนี้อ่ะ โอเค อ่ะลองลองดูเนี่ย
เราก็ต้องหันใบเรือก่อนนะคะ
ลองหันหมุนใบดิ
ให้มันรับกับลมแล้วเราลองหันที่ว่าต้องหันไปทางไหนถึงจะไปข้างหน้าอ่าแล้วเราลองถอย
ลองหมุนใบดิ ว้าว อันนี้ก็เป็นหลักการแล่นของเรือใบครับ อ่าหลังจากเปิดลมก็ต้องปรับใบ
อันนี้แสดงว่าผิดด้านเห็นไหมมันถอยหลังเราต้องหมุนใหม่
ลมอยู่ไหนนะ
ทางด้านไหนเออลงมาทางนี้
โอเค
ใช่ไหมคะเราก็ต้องหันให้ได้อย่างนี้นะ
ว้าว อ่ะ หันตามพี่แล้วหันตามพี่อ้าวเรือพี่นาราไปแล้วว่ะ
พี่เนยถอยหลัง
<laughs> พี่เนถอยหลังอ่ะ
แสดงว่าผิดดอก
โอเค นี่เรือพี่เรือพี่เนไปแล้วครับว้าว โอเค อ่ะลองดิลองดิเอาใหม่เอาใหม่ เรือพี่เนเรือพี่เนอ่ะ
ตามไปตามไป
กดล่มไปแล้วครับเรือพี่เน อะไรครับคนโน้นกำลังตั้ง ปรับใบเรือปรับใบเรือ
อ่าปา ปามาไหมกลับมาไหม
โอเค อ่ะจับให้ลูกหน่อย ว้าว ไปยังนี้ ไปแล้วครับเรือพี่นาราปรับใบกันหมุนใบ
ไหม
เออ ไป เราก็จะขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นสอง ว้าว ไปเลยครับ ว้าวมีของเล่นด้วยว่ะ โอ้ ไป ว้าว อันนี้พี่เนกับโรเจอร์ก็มาเล่นโซนด้านบนครับ ส่วนพี่นาราก็จะไปทำกิจกรรม วิทยาศาสตร์ฝั่งทางด้านโน้นนะ ว้าวไปไปเจ้าไปไหม อะไรเด้อเจ้ามา ไปเด้อเลยว้าว มาลงมาลงมาเจ้า มาเลย อ่ะ เก่ง ไป <laughs> ไปเข้าไปโน่นไป ไปไปเล่นนะไป อ้าว โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรอ่ะดูโซนด้านนี้นี่โอ้ ว้าว ไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นลอดไปลอดไปลอดไป ว้าว ว้าวไป ไปเลยไป ว้าวไอเจอระวัง ว้าวไปรอพี่ก่อนรอพี่ก่อนไอเจอไป โอเค โอ้มีปีนป่ายด้วยเว้ย ลองไต่ดิลองไต่ดิ ลองไต่ลองไต่ลองไต่ โอเค ระวังลื่นนะ โอเค จับเลย จับเลยพี่เน อ่ะว้าวพี่เนไปได้แล้วครับ อ่ะรอพี่เจอครับ พี่เจอ <laughs> อ่ะรอดรอดรอดเออ ไป <laughs> ไปไปเล่นบ้านหลังนี้เร็ว นี่ อ่ะไป ว้าวไปเลย ไหนเจอ ไหน ไหน ว้าวอันนี้ก็เป็นรูปทรงต่างๆครับ ว้าว อันไหนทรงก็บอก อันไหนเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ อันไหนนี่ว้าวต่อกันต่อกันเร็ว ต่อกันเร็ว ต่อไปเราก็จะไปดูพี่ครับ เน่เน่ ไป เราจะไปดูพี่เล่นกิจกรรมไปครับ ไปเลยไป ไปไปเลย โอ้ อันนี้มีพี่พี่เล่นกิจกรรมครับ อ่าโซนนี้ก็จะเป็นเด็กหกขวบขึ้นไป เบรกไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว อ่ะขึ้นกับพี่แล้วเนี่ย <laughs> เออไฟแดงไฟแดงเหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบเบรก โอ้โหเหยียบคันเร่งใส่เลยครับ <laughs> เหยียบเบรกเหยียบเบรกยังเหยียบเบรกยัง เออเหยียบเบรกเหยียบเบรก เออเหยียบเบรกไว้เหยียบเบรกโอเคอ่าคันเร่งไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว อันนี้อย่าเพิ่งไป เนี่ยไปไหน อ่ะไป อ่ะไป โอ้คนเนาะ อ่ะคนเนาะ อ่ะไปขึ้นไปไป โอ้มี อันนี้ด้วยว่ะ ไปไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะเพราะขึ้นไปด้วยไม่ได้นะ มาโซนนี้มา แล้ว แล้ว นี่โรเจอร์ขับรถแล้วครับตอนนี้ <laughs> ว้าว ไปดูดิดูดิมีจักรยาน ว้าว ไปขี่จักรยานคันเล็กดิ จักรยานคันนี้ดิ นี่นี่นี่ ว้าว ว้าวเฮ้ยพี่นาราอยู่โน่นครับ อ่ะนั่งนั่งลง เฮ้ยนี่เครื่องมันดับอ่ะเครื่องนี้เร็ว เครื่องนี้เร็วอ่ะนั่งลง โอเค อ่ะเดี๋ยวพ่อทำให้ is um อ่ะ อ่ะไปคลิกคลิกสีเขียว โอเคอ่ะ เออเด้เออ เออ อ้าว
จะพาไปไหน
อ่ะไป
หนูจะพาไปไหน
ไปไปไปกับพี่นาราเร็ว พี่นาราพาไปไหนเร็วตามไปตามไป ตามไปตามไปตามไป อ้าว ตามพี่นาราไปเร็ว อ้าว ไปเร็วเร็ว อ่า ไป ไปครับอ่าให้พี่นาราไปข้างในมีอะไรนารา เออไปเลย ไปเลย ว้าว น้องอ่ะ ว้าว ว้าวไป ให้พี่พาเล่นเปียโนไป อ่ะไป ให้พี่พาไปเล่นเปียโนไปแล้วครับ อ๋อไปนี้ นี่โรเจอร์อยู่นี่ครับ <laughs> ไปเล่นเปียโนแล้ว เออ เออ <laughs> ไปเข้าไปเลย ตามพี่ไปเลยอ่ะ
ได้ไหมเป็นข้อตกลงของห้องนี้เลยเนาะนะครับเราจะต้องเป็นคนลงมือทำเนาะจะได้มีทักษะในการเป็นนักประดิษฐ์นั่นเองเนาะอ่าสำหรับรอบนี้จะเป็นเรื่องของนะครับนี่หน้าตาแบบนี้เลยอ่ามันมีชื่อว่า ดี ไอ วาย My Zodiac นั่นเองหรือว่าจักรราศีนั่นเองเคยได้ยินไหมเอ่ยคำว่า Zodiac อ่า Zodiac ก็คือจักรราศีพวกเรานะครับก็มีราศีประจำตัวใช่ไหมมีทุกคนเลยนะครับเดินที่ด้านหลังเลย
เน่ไหม เน่ไหมอ้าวไปให้พี่ไปก่อนพี่พี่เสื้อชมพูไปก่อนอ่าโอเคโอเคของไอ้นาราอะไรนะนี่อยากได้อะไรเนี่ย
มีหลายแบบเลย
ไอ้นาราอะไรนะราศีอะไร
จำได้ไหมอ่าเสร็จแล้วมาที่สว่านแท่นได้เลย
อืมมีปลา อ่า
ไป
เอาแบบไหนทางนู้นก็มีนะครับของเราตามใจชอบก็ได้ครับหรือว่าตาม
ไอ้ไอ้เนอะไรเนี่ย
ตามราศีก็ได้
เนเอา
อ่าวิธีการใช้สว่านแท่นนะ
เอาปลา โอเค
เรา จะเอามือซ้ายมือซ้ายอยู่ไหนเอ่ยมือซ้ายจับ
ก็มีนะ
เอารูปคนได้ไหม
แล้วก็มือขวาเราจะจับตรงนี้
นาราเอารูปคนได้ไหมใช่ไหม
อันนี้เหรอ
อืมเสร็จแล้วตัวนี้จะเป็น
อ่ะ
แบบไหน
เอาแบบนี้โอเค
สว่านสีลงเนาะถ้ากด
อันนี้เหรอ
อ่ะโอเค
ลงมาตรงนี้เราผลักลงนะครับถ้ากดขึ้นมาก็คือการปล่อยขึ้นการกดลงหรือว่าปล่อยขึ้นค่อยๆกดเนาะ
อ่ะไป เนมานี่เร็ว มา อ่ะมา
นะครับเดี๋ยวพี่จะกดปุ่มเลย
อันนึงนะ
กดลงมาครับ
โอเค
กดเลยจับแน่นๆจับแน่นๆอ่าแล้วเสร็จแล้วมาเลยเพื่อนๆรออยู่ครบไหมหกรู
ไปเดี๋ยวพ่อจอสว่านให้นะ เย้ โอเค
โอเค
อ่า
ไป
นับให้ครบนะรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะนะครับกลับมานั่งที่เดิมลูก
ไป มาเนี่ยมาเนี่ยมาโอเคไปนั่งที่เดิมโอเค
อ่าต่อมาเราจะมาใส่หลอด แอล อี ดี กัน
นี่พี่เนก็เสียบไปแล้วแล้วก็พับ
อ่าเห็นไหมครับ
พับขาสั้นไว้
ไหนใครเสร็จแล้วบ้างยกมือขอดูผลงานหน่อย
ยกมือเนี่ยยกมือ
อ่าโอเค
โอเค
ขั้นตอนต่อมาเราจะต่อสายไฟกันก่อนที่เราจะต่อสายไฟเรามาเรียนรู้เรื่องวงจรไฟฟ้ากันก่อนวงจรไฟฟ้าที่เราจะต่อในกิจกรรมนี้เราจะต่อแบบขนานอ่า
ของพี่เนได้แล้ว
หนึ่งเนาะ
เอ ของพี่เนต่อได้แล้วครับพันห้าจุดต่อไปของพี่นารา
ก็จะแบบนี้นะ
อ้าว
นี้
อยู่ไหมไม่รู้
อ่า อันนี้อ่าถ้าเราไม่ถนัดเราใช้ครีม
อันนี้ก็ของใช้ มันยาวตัวหนึ่ง
อ้า ว
เราลองบีบดูนี้นะ
ได้ได้
อย่างนี้แล้วก็บิดครีมมาดี
นี่
เออ
ทีนี้พัน
อ่ะ
ให้มีจุดพันห้าจุด
อ่าเดี๋ยวนี้
หนึ่งสองสอง
อ่าเราเราลองต่อไปเลย
ให้มีจุดต่อกันห้าจุด
อ่าโอเค เราลองมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคพอนี้ห้าจุดแล้ว
เราลองมา
ดำ
ทำสีดำเหมือนเดิมใคร
ดำเหมือนเดิมห้าจุด
ทำสีดำเหมือน
ที่พันครบ
เหมือนกัน
เดิม
ห้าจุดแล้ว
เออ
ให้หยิบสีดำขึ้นมาพันสายสีดำเห็นไหมที่รางถ่านเรามีสายสีดำหนึ่งเส้น
เอาสีดำมา เอาสีดำมาโอเค
อ่าทำ
อ้าวของพี่เนเสร็จแล
เรา
อ่าใครที่พันสีดำเสร็จแล้วนะ
้ว ว้าว
ที่แผ่นที่แผ่น
นั่นแหละครับ
ที่แผ่นของเราที่แผ่น
อ่า
จากกระดาษสีของเราให้เราเขียนตำแหน่งของหลอด
อันนี้เรามีกี่จุด
แอล อี ดี เขียนเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าไล่ไปครับหกหลอด
อ่าเสีย
โอเค
เอาดินสอเขียนได้เลยนะ
สีแดงสีแดงสีแดง
เราจะต่อหลอดไหนก่อนเราเขียนนะครับ
เอ ปั๊บ
สีแดงสีแดง
อ่าเราหมุนต่อเนี่ย้
โอ
อ่าหมุนต่อนะ
โอเค ครับครับ ดูข้างหลัง พับพับสีอะไรนะ
พับสีดำ
พับขาสั้น
พับขาสั้น
ขาสั้น
นะพับขาสั้นเราแยกขาสั้นเออเออ
พับขาสั้น
จ้า
นั่นนั่นยาวอันนั้นยาว
ดูดีๆนะ
เห็นไหมอันนั้นยาวเห็นไหมอันนั้นยาวเห็นไหมยาวไหมยาวอันนี้สั้นอันนี้อ่ะ
เออ
อ่าพับขาสั้น
พับพับ
พับลง
โอเค
นะครับ
แล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นสี
พับพับมา
เอ
ดำ
อ่า
ดูเส้นสีดำ
อืมนะครับ
เดี๋ยวรอก่อนเนาะตอนนี้
ต่อไป
อ๋อนี่พับให้หมดเลย
พันเส้นสีดำให้ครบทั้งห้าจุดเหมือนกันนับดีๆนะ
พับให้หมดเลย
เอาเส้นสีแดงเส้นให้เราไปพันเอาแค่สีแดงก่อนนะไปพันกับขาที่ตั้งของหลอดที่หนึ่ง อ่าการพันก็เหมือนเดิม นะครับทำเป็นกาบาทนะครับแล้วก็พันอ่าอันนี้หลอดที่หนึ่งเราอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมเราก็เอามาแบบนี้เราก็เอามือ ขั้นตอนนี้ให้ระวังนะครับเพราะว่าขาหลอด แอล อี ดี อ่ะมันจะแข็งกว่าสายไฟใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วนี่ไว้ไว้แล้ว เสร็จแล้วตรงนี้
มันก็ต้องพันยากสักนิดนึง
อ่านะครับ
หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้
อ่าพันให้แน่นนะครับพันให้แน่นเลย
เราพัน ที่หนึ่ง
อืมสวยมาก
อ่าดูบนกระดานนะครับประมาณนี้อ่า
ได้ไหมนั่นล่ะ ครับ
เราดูตามเขาอยู่นะ
อ่าก็จะติดนะครับ
ไหนของพี่เนไหนของพี่เน
อ่า
โอ
ถ้าต่อผิดไฟก็จะไม่ติด
อ้าวติดแล้วติดแล้วนะครับ
้ ยมาแล้วเว้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอขั้นตอนต่อไปจากวิทยากรก่อน แป๊บหนึ่งนะ ของพี่นาราขั้นตอนไหน
เราใจเย็น
นะ
ขั้นตอนต่อไป
เลย
แยกไว้
โอเคเอาตรงนี้
อ้าว โอ้พี่นาราเบียดไว้
บีบแน่นๆเลย บีบแน่นเลย
เดี๋ยวค่อยขี่มาหมุนอีก
เรียบร้อย
ครับอ่า อ้าว
ดูดีๆนะไหนขาสั้นอันไหนขายาวนะ
ไม่ตรงไม่ตรง
อ้าว
โอเคบีบแล้วครับแน่นๆเลย
อ่า
อ่านี่โยง
วงจรไฟฟ้าที่เราต่อนี้นะเป็นวงจรไฟฟ้าแบบ
โอเค
ขนานนะครับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงหรือว่า ดี ซี นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต่อสลับสายปุ๊บ
อ่าอันนี้เป็น
ไฟก็จะไม่ติดนะครับ
อยู่ไหม
อ่าเสร็จแล้ว
ถ้าอยู่ปุ๊บเราหักเราหักสายลงมาเลย
ใส่ได้เลย ใส่ถ่านที่รังถ่านก่อน
เราหักเราหักให้มันนอนลงมาเลย
ว้าว
แกะออกมาครับ
โอเคสวยมาก
ว้าวของพี่เนเว้ยเป็นรูปปลาไว้
ด้านมันจะเป็นขั้วบวกเห็นไหม
เป็นดาวปลาคู่
ถ่านของเราจะมีสองด้านมันกับ
นี่เราก็มาไล่สีดำ
ด้านมันกับด้านด้าน
อ่าสีดำก็อัน
เสร็จแล้วที่รังถ่านของเราจะเขียนถูกว่าฝั่งไหนเป็นบวกฝั่งไหนเป็น
อันที่มันมันนอนอยู่ใช่ไหมเราก็จับตั้ง
อ่าเดี๋ยวเราจะเอาไป
ลบ
ตั้งขึ้นมา
อ่า
ไปติดกาวร้อนเราจะมีขา
นี่
อ่าดูที่ฐานนะครับฝั่งไหนเป็นบวกฝั่งไหนเป็นลบ
นี่นะครับ ขานี้ไปติดกาวร้อนแล้วเราจะดึง
ให้เราใส่ให้ถูกด้าน
ออก เดี๋ยวไปหยิบกรอบ
เสียบลงไปเลย
นะครับไปหยิบกรอบแบบนี้
เสียบเข้าไปลึกๆแน่นๆมันจะล็อกดังกึกอ่า
สั้นสองยาวสองนะครับ
เสร็จแล้วให้เรานำสายสีดำไปพันกับ
การติด
หลอด
รังถ่านต้องติดแบบนี้
ที่เราปั๊มขาไว้นั่นเอง
ติดให้โผล่อย่างนี้เพื่อจะดึงออกดึงเข้าได้
จุดที่แรกจุดแรกคือจุดนี้ใช่ไหม ให้เราไปแตะกับหลอดที่หนึ่ง
นะครับติดข้างในมันจะดึงออกจากออกไม่ได้นะครับติดต้องติดให้โผล่อย่างนี้
ถ้าเราทำถูกไฟจะติดเห็นไหม อ่า
ครับขา
อ่า
ขาเนี่ย
เนี่ยอืม
อืม เห็นไหม
อื
บีบเลยบีบเลยบีบเลย
ม อืมยังไงเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ว้าว
เหลือแต่แบบสวย แบบไม่สวยหมดไปแล้วนะครับ นี่แบบเดียว
อืม
พี่เนมาแล้วเว้ย
อ่า
พี่เนมาแล้วเว้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ถุงมือเพื่อป้องกันนะ
ว้าว โอ้ก็คือติดทาบเนาะ
ครับก็ติดภาพ
โอเ
อ่าให้
แนะนำให้ติดกรอบก่อนนะครับติดยาว
ค ครับ
ติดสั้นสองอันก่อนก็ได้แต่ว่าต้อง
ค่อยๆหมุนนะครับระวังขามันแตะ
ต้องต้องเว้นไว้สองข้างไว้เท่าๆกัน
อ๋อครับ
กัน
นะฮะต้องเว้นเว้นไว้เท่าๆกันสองข้าง
ผม ครับผมโอเค
ก็คุณพ่อทำเลยช่วยคุณลูกทำเลยนะ
โอเค ป่ะ อ่าเดี๋ยวพ่อจัดการให้อ้าวของพี่เนเสร็จแล
อย่างนี้นะฮะ
อย่าให้โดนมือเราห้ามโดนตรงนี้ตรงนี้มันมันที่มันจะร้อน
้ว เป่าดิเป่าดิ <laughs> อ่าของพี่นารากำลังขั้นตอนติดขอบ
เรา เรายิงยาวตั้งแต่ตรงนี้มาเลยยิงยืด
ตั้งนี้ตั้งนี้
เราเล็งเล็งตรงนะ
ลองตั้งลองตั้ง ปุ๊บ
เล็งตรง
ใส่กรอบก่อนแล้วกัน
โอ
ใส่กร้อบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแก้
มีไฟด้วยเว้ย พี่เนมีไฟเว้ย
บีบเลย
เอ
ยาวสองสั้นสองเลือกเลือกอันอย่าให้เป็นที่แตกยาวที่แตก
อ นี่พี่นาราติดขอบครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดไม่ได้
ว้าว
โอเค
ยาวสองสั้นสองมีแบบเดียวลูก
ไหนมานี่
หรือแบบสวยไว้แบบไม่สวยัหมดไปแล้ว
คร บ ว้า ว ของพี่เนได้แล้วไหนของพี่นาราติดท็อปปิ้งยัง
ถุงมือก็ได้มั้ง งั้นงั้นหนูจะทำ
โอ้เหมือนเคฟเลยมีท็อปปิ้ง เออ
เคลียร์ของ
อ่ะ เฮ้ ไปไปที่โต๊ะอ่ะ อ่าไป ไป
อ่า
เออ
ติดทุกคนไหมเอ่ยหลอด แอล อี ดี ของเราสวยงามไปตามหน้าตาเลยนะครับ
เห็นไหม
อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม ดี ไอ วาย My Zodiac ของเราเนาะพี่สอนวิธีการปิดไฟแล้วใช่ไหมเอ่ยก็คือเราถอดถ่านออกมาแล้วเรากลับขั้วถ่านแล้วเสียบกลับเข้าไป
อ้าว ลองดูซิ อ้าว innovation เฮ้ย อ่ะเพื่อนๆครับไปดู ฮะ อันนั้นเป็นอะไรนะ อ้าว ครับ ฮะ ครับ อะไรนะครับ โอเคครับผม ทุกคนตอนนี้เรามา ครบทั้งสามอาคารแล้วเราก็จะเดินทางกลับ เราจะลาทุกคนด้วย เพียงเท่านี้บ๊ายบาย <laughs> ดูสภาพครับ